สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผม IT GARK-GARK นะครับวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับในกรณีที่คีย์บอร์ดค้างนะครับผมแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเครื่องบางคนเนี่ยเวลาคีย์บอร์ดค้างจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับมันก็จะทำให้เวลาเราเข้าเครื่องไปเนี่ยเครื่องก็จะค้างนะครับผมหรือว่ามีเสียงดังตอนเปิดเครื่องนะครับอย่างเช่นมันจะดังตืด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 ดังดังเป็นทีๆแล้วก็ดังๆนะครับตอนกำลังจะเข้า Windows นะครับผมอันนี้นะครับเราจะมีวิธีแก้ยังไงเบื้องต้นเพื่อที่จะให้ได้ใช้งานก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็มาดูกันก่อนนะครับว่าเราต้องแกะอะไรบ้างนะครับผมให้เรานะครับถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ถอดแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเป็น notebook บางรุ่นเนี่ยมันจะมี น็อตนะครับที่อยู่ใต้เครื่องนะครับแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นคีย์บอร์ดอยู่นะครับให้เราขันน็อตตัวนั้นออกก่อนนะฮะ แต่ถ้าเป็น Acer ส่วนใหญ่หรือว่า ASUS นะครับจะไม่มีนะครับจะไม่มีน็อตนะครับ ก็สามารถแกะออกได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่จะใช้นะครับแบบไม่มีคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือคีย์บอร์ดเรา ติดไว้แบบนี้แหละเพียงแต่เราแกะสายออกเพื่อที่จะให้ใช้งานได้นะครับแล้วเราใช้ตัว คีย์บอร์ดที่เป็น USB ของ PC มาใช้แทนนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เลยราคาก็จะสูงหน่อยนะครับผมก็เราใช้ถ้ามีคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้านก็แกะตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ใช้คีย์บอร์ดต่อ USB เอาก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกนะครับผมแล้วก็ให้ได้ใช้งานก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการแกะนะครับ เราจะใช้ไขควงแบนนะครับผมหัวเล็กๆนะครับ เล็กๆนะครับผมแย่นะครับผมมันจะมีถ้าเราสังเกตดูดีๆมันจะมีล็อกนะครับผมมันจะมีล็อกที่ติดคีย์บอร์ดอยู่นะฮะ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับผมแย่แล้วก็ดันนะครับผม แย่แล้วก็ดันครับ แล้วก็แงะขึ้นมานะครับ มันจะออกมาแบบนี้นะครับผม แล้วข้างหลังนะครับมันจะมีสายแพรอยู่นะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนนะครับเราเวลาเราไปซื้อเนี่ย เราก็เอาคีย์บอร์ดตัวนี้ ไปซื้อที่ร้านที่เรารู้จักได้เลยนะครับผมเป็นร้านคอมพิวเตอร์ที่ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์ notebook ทั่วไปนะครับก็เอามาเปลี่ยนก็ แค่เสียบเข้าไปแล้วก็แงบตัวนี้ลงนะครับ เวลาถอดก็แงบตัวนี้ขึ้นนะครับผมแงบตัวนี้ขึ้นปั๊บแล้วก็ถอดสายแพรออกมานะครับ เวลาเสียบเข้าไปนะครับเวลาเราเปลี่ยนใหม่นะครับก็เสียบเข้าไปคืนนะครับเสียบเข้าไปเลยแล้วก็งับลงนะครับแค่นี้นะครับผมแต่ในกรณีนี้นะครับ เราจะเอามาใช้ก่อนนะครับผม เราจะใช้เทปพันสายนะครับ ทั่วไปนะครับผมหรือว่า เทปอะไรก็ได้นะครับ ติดตัว แผงวงจรที่อยู่ในคีย์บอร์ด ไว้สักนิดนึงนะครับ ผมจะติดไว้ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วผมก็ใส่เข้าไปคืนเลย กดครับผม แล้วก็ใช้ไขควงดันนิดนึงนะครับ ให้มันเข้าทุกล็อกนะครับ เราก็สังเกตดูนะครับ ทุกล็อกให้มันแน่นนะครับ ผมให้กลับเป็นสภาพเดิมนะครับ แค่นี้นะครับ ผมสำหรับวิธีการแกะคีย์บอร์ดนะฮะ แล้วเราก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไป แล้วเราก็ใช้งานเครื่องได้เลยนะครับผมโดยการต่อคีย์บอร์ดข้างนอกนะครับ โดยใช้คีย์บอร์ดPC นั่นเองนะครับ ที่เป็น USB นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมสำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ในกรณีที่คีย์บอร์ดค้างนะครับ หรือว่าค้างจนเราใช้งานไม่ได้นะครับ แก้ปัญหายังไงปัดฝุ่นยังไงก็ไม่หายนะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ผมก็แก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนนะครับผมหรือว่าทำงานของเราไปได้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับคงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ